สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน ตู้ปลา From Home เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับที่เขาจะเอา member ของวง BNK48 กับ member ของวง CGM48 เนี่ยมาเจอกันใช่ไหมครับแล้วก็มันก็จะเป็นธีมคอนเซปต์ที่ให้ member ที่มาเนี่ยพูดถึงกันและกันใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับว่าจับคู่กันแล้วก็ แต่ละคู่เขาก็แอบปลื้มกันอยู่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง มันก็มีอยู่คู่หนึ่งที่ ผมชื่นชอบมากๆนะครับจริงๆคู่อื่นผมก็ชอบนะแต่ว่าคู่นี้ผมชื่นชอบมากที่สุดเลยเพราะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆไปแล้วนะครับก็คือ น้องพั้น สมาชิกรุ่นที่1ของวง CGM48 แล้วก็น้องซัดจังสมาชิกรุ่นที่1ของวง BNK48 นะครับผมว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าน้องพั้นเนี่ยเขา ปลาบปลื้มน้องซัดจัง มากๆนะครับปลาบปลื้มมา ตั้งแต่ก่อนเข้าวงอีกนะครับแล้วเขาก็ รู้สึกดีมากๆที่ มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ซัดจังนะครับใครที่เคยตาม ไลฟ์ของซัดจังหรือนะไลฟ์ของพันเนี่ยก็จะเคยเห็น moment ที่สองคนนี้เขาคุยกันนะครับโดยที่ จริงๆน้องพันเนี่ยไม่กล้าออกตัวแรงนะครับก็แอบปลื้ม ก็คือไม่เชิงแอบปลื้มหรอกก็ปลื้มสุดๆแหละนะครับแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆในวง CGM48 ก็ทุกคนก็รู้ว่าน้องพันปลื้ม ซัดจังมากๆนะครับแล้วก็ตัวของซัดจังเองเนี่ยเขาก็รู้ว่า พันก็แอบปลื้มอยู่นะซัดจังก็เลย โทรไปหาพี่ลีนะขอไลน์ น้องพันแล้วก็โทรหาน้องพันนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โห ใครที่ดูอยู่วันนั้นเนี่ยแทบจะจิกหมอนมากๆนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจมากจริงๆนะครับอันนั้นคือเหตุการณ์ที่เราเห็นกันก็คือการ พูดคุยกันครั้งแรกของ ซัดจังกับพันใช่ไหมครับแต่ว่า เหตุการณ์ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็คือเหตุการณ์ วันที่เขาเจอกันครั้งแรกนะครับในตู้ปลา From Home ตอนล่าสุดเนี่ยน้องพันก็มาเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะครับว่า คือตัวของน้องเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆ BNK48 จะมานะครับก็ไปเรียนตามปกติ นะครับพอกลับมาเนี่ยเขาก็มีเพื่อนในหอเนี่ยแหละพวก member ด้วยกันเนี่ยก็แซวว่าเอ้ยพันใครมาใครมาอะไรอย่างนี้นะไปแต่งตัวแต่งหน้าเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ พันก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วสุดท้ายก็คือ พี่ๆเบน K48 เขาก็มาจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขาไป ต้องไปถ่ายทำ MV Hashire Penguin กับวิง3ครั้งที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ member ก็จะมากันแล้วก็มานอนที่หอ CGM เนี่ยแหละนะครับก็เป็นการทำให้น้องพันธุ์ได้เจอตัวของน้องซัจจัง แบบตัวเป็นๆตัวจริงเสียงจริงเป็นครั้งแรกนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมฟังน้องพันธุ์เล่าแล้วผมก็ปลาบปลื้มใจมากๆฟังเพลินจริงๆอ่ะมันแบบน้องเขารัก พี่ซัจจังของเขามากจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นการรักธรรมดาด้วยนะครับแต่ว่าน้องพันธุ์เนี่ย รักถึงขนาดแบบให้ซัจจังแทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตเลยเป็นเหมือนโหไอดอลยิ่งกว่าไอดอลอีกนะครับคือซัจจังไม่ว่าซัจจังทำอะไรซัจจัง พันเนี่ยก็จะแบบปลาบปลื้มแล้วก็นำสิ่งดีๆของน้องซัจจังมาปฏิบัติตามตลอดนะครับเอาง่ายๆเลยว่า ช่วงก่อนเข้าวงเนี่ย ด้วยถ้าตอนนั้นนะน้องพันอายุ12 13ใช่ไหมครับก็อายุยังน้อยอยู่แต่ว่า ก็อยากจะมาออดิชั่นเพื่อแบบจะได้เข้ามาเจอ น้องซัจจังไอดอลของตัวเองให้ได้ใช่ไหมครับคามิโอชิของตัวเองให้ได้ แต่ว่า กว่าจะออดิชั่นผ่านเนี่ยมันก็ต้องซ้อมหนักใช่ไหมครับซ้อมร้องซ้อมเต้นหนักเพื่อให้มาออดิชั่นให้ผ่านให้ได้แล้วก็มันด้วยวัยของน้องอ่ะตอนนั้นอายุก็ยังน้อยมันก็มีท้อมีอะไรบ้างมีเกเรมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าพอหันไปดูรูปของ ซัจจังบนหัวนอนเนี่ย ในห้องนอนตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเองกลับมามีแรงขึ้น ที่จะตามความฝันของตัวเองอีกครั้งแล้วมันก็ทำให้ เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้น้องพันธุ์ก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่1ของวง CGM48 ได้นะครับแล้วก็ มันก็ทำให้ มีเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญจริงๆที่ทำให้น้องพันธุ์เป็นไอดอลที่ดีได้แบบน้องซัจจังนะครับถามว่าเป็นไอดอลที่ดีที่มีคุณภาพอย่างไรก็เอาง่ายๆนะครับว่า น้องพันธุ์เนี่ยติดเซนบัสึในซิงเกิล ของวง CGM48 เนี่ยมา3ครั้งซ้อนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่106 เมลอนจูสหรือมาลิเนี่ยมีชื่อน้องพันธุ์อยู่ใน 16 คนเซนบัสึตลอดเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่ ดีมากๆจริงๆนะครับก็น่าชื่นชมน้องพันธุ์มากนะครับที่เอา คนที่ตัวเองชอบเนี่ยมาเป็นแรงขับเคลื่อนพาให้ตัวเอง บินขึ้นสูงมาจนถึงขนาดนี้ได้นะครับน่าชื่นชม ยกย่องน้องมากจริงๆนะครับแล้วถามว่าการรักน้องซัจจังแบบสุดหัวใจของน้องพันธุ์เนี่ยมันส่งผลอะไรแก่น้องซัจจังบ้างนะครับก็ต้องบอกแหละว่า ส่งผลจริงๆนะเพราะว่า ตัวของน้องซัจจังเองเราก็รู้อยู่ว่าน้องซัจจังเนี่ยในวง BNK48 นี่ก็ถือว่า เป็น member ที่ ในช่วงนั้นก็จะเป็น member ที่อายุน้อยมากๆใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีรุ่น3ก็จะมีแค่รุ่น1กับรุ่น2ก็จะมี member ที่เด็กกว่าซัจจังแค่2คนเท่านั้นก็คือวิวกับนิกกี้ นะครับเพราะฉะนั้นซัจจังเขาก็แบบ ไอสิ่งที่เราทุ่มเททำมาตลอดในวงเนี่ย จะมีใครมาชอบเราบ้างไหมมาปลาบปลื้มเรามายกเราเป็นโอชิหรือคามิอะไรบ้างไหมนะครับเพราะว่าพี่ๆเขาก็มีกันนะครับอย่างสมมุติละตาเขาปลื้ม พี่น้ำหนึ่ง หรือว่า แล้วแต่หลายๆคนเราก็เห็นกันอยู่นะครับเขาก็ปลื้มรุ่น2เนี่ยเขาก็ปลื้มรุ่น1กันหลายๆคนนะครับแต่ว่าซัดจังเนี่ยเขาก็คิดว่าด้วยความที่เขาอายุน้อยจะมีใครมาปลื้มเขาหรือเปล่านะครับก็ พอ ซัดจังได้ทราบว่าน้องพันธุ์มาปลื้มอยู่เนี่ยมันก็เหมือนเป็นกำลังใจนะก็เหมือนกับว่าสิ่งที่น้องทำมาตลอดทำดีมาตลอดให้แก่วงเสียสละให้แก่วงมาตลอดเนี่ย มันมีคนเห็นค่าแล้วก็ยกย่องแล้วก็ ชื่นชมยกให้น้องเป็นต้นแบบมากๆนะครับมันก็เลยทำให้ซัดจังเนี่ยมีพลังมีกำลังในการขับเคลื่อนที่ จะเป็นไอดอลที่ดีต่อไปนะครับก็ ผมในฐานะที่โอชิทั้งน้อง พันธุ์ทั้งน้องซัดจังเนี่ยผมก็ปลื้มปลื้มปลื้มมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องพันธุ์มากๆด้วยที่รักน้องซัดจังมากจริงๆแล้วก็นำพูดชื่นชมน้องซัดจังตลอดแล้วก็นำสิ่งดีๆของน้องซัดจังไป พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับก็ มั่นใจว่าเด็ก2คนนี้ไปได้ไกลแน่นอนทั้งน้อง ซัดจังที่อนาคตผมมั่นใจมากๆว่าน้องอาจจะเป็นกัปตันวงได้นะครับหรือว่าน้องพันธุ์เองผมก็เชื่อว่าเมื่อน้องเติบโตเป็นสาวขึ้นเรื่อยๆก็จะขึ้นมาเป็นตัวท็อปของวงได้เป็นกำลังหลักของวง CGM48 ได้เช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจให้น้องทั้งคู่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ